ก็คลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปนะว่ามีคนขอมานะครับ ก็เลยทำนะครับเนาะก็สำหรับไอคนขอนี่ก็ไม่ใช่ใครเลยนะ เป็นรุ่นน้องผมเองนะครับน้องชื่อว่าเบลนะครับโอเคเนาะ เบล พี่ทำตามคำขอของน้องแล้วนะเพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอน้องมาแล้วกันนะ พี่ขอให้น้องทำคลิปสอนสร้างต้นไม้แบบที่พี่ทำคลิปสอนสร้างคลิปนี้นะเบลนะ พี่จะรอดูในช่องน้องนะเบลนะ โอเคนะ พี่จะรอดู อย่าลืมล่ะทำด้วยน้องขอมาพี่ก็ทำให้แล้วเพราะฉะนั้นพี่ขอน้องมากน้องก็ต้องทำให้พี่เหมือนกันนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาพบกับผม ก็วันนี้ก็มา ทำตามที่พี่คนหนึ่งได้ท้าไว้นะฮะ
ทำคลิปสอนสร้างต้นไม้แบบที่พี่ทำ
ตามต้นคลิปเลยนะ ก็คือผมจะเล่าเว้ย คือตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ใน YouTube แล้วไปเจอกับคลิปที่พวกฝรั่งเขาสร้างต้นไม้กัน แต่ว่าเป็นต้นไม้ยักษ์อ่ะแบบต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพไปดู ก็คือมันเป็นต้นไม้งั้นใช่ไหมผมแบบไอ้เหี้ย มันดูสวยดีว่ะกูอยากทำบ้างว่ะแต่ว่าผมแบบทำไม่เป็นไงผมก็เลยตัดสินใจที่จะแบบอยากให้คนอื่นทำแทนก่อน ผมก็เลยตัดสินใจไปคอมเมนต์หลายหลายคลิปของที่ผมรู้จักเลย แล้วคนหนึ่งในนั้นก็คือพี่บุ๊กฮะผมไปคอมเมนต์ในคลิปพี่เขาแล้วพี่เขาไม่เข้าใจว่าที่ผมบอกให้สร้างต้นไม้ครับกูก็ลืมไอ้เหี้ยกูต้องบอกว่าสร้างต้นไม้ยักษ์ด้วยว่ะกูลืมไอ้เหี้ยทำให้พี่แกสร้างต้นไม้แบบกระจิ้วริ้วไอ้เหี้ยต้นไม้ปกติเลยสัตว์กูไม่ได้ขออย่างนั้นพี่ ก็แล้วพี่แกก็ดันทะลึ่งท้ากูต่อเลยนะให้กูสร้างต้นไม้โง่ๆต้นเดียวเนี่ยนะไอ้เวรเอ้ย ก็ได้ครับผมรับคำท้าเดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูแต่จะสร้างในสไตล์ของกูเองนะ มาเลย ก็อันนี้อย่าไปสนนะครับมันไม่ใช่ต้นไม้แต่อย่างใดนะครับผมก็ ช่างมันไปสัตว์ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมี ไม้นะครับผมซึ่งในคลิปพี่แกไม่ได้สร้างนะพี่แกปลูกนะครับผมมันก็มาอยู่กับไม้นี่ครับผมไม้ต้นแบบนี้เลยนะ ก็ทำการทำอย่างนี้ครับผมเรียงเป็น3อันอย่างนี้นะฮะ
A few moments later.
<laughs> เดี๋ยวมันจะต้องมี ต้นไม้จะต้องมีนี่นะฮะ ใบไม้ ใบไม้ ใบไม้ฮะ
12 seconds later.
<laughs> อย่าไปสนใจต้นไม้ต้นนั้นนะครับ เรามาทำต้นไม้แบบจริงจังกันเลยดีกว่าครับ ต้นไม้สไตล์ผมก็คือวิธีสร้างง่ายๆแล้วครับทำไมนะฮะทำไมนะฮะ ทำไมนะฮะ แบบนี้ครับผมทำนี้นะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย เออไม่ใช่ตรงอย่างนี้ก่อนฮะ นี่ให้เป็นดูเป็นต้นไม้ฮะ ต้นยาวนี้ไม่ใช่เหรอนั่นแหละ ให้มันสมเป็นต้นไม้หน่อยฮะ ไม่ใช่แบบซาบัดปูขึ้นนะฮะนี่ต้องเป็นต้นไม้แบบแท้จริงฮะ กูสร้างต้นไม้จริงป่าวะเนี่ยต้นไม้มันจะใหญ่ๆหน่อยนะฮะ ให้ต้นไม้มันใหญ่เลยนะฮะ นี่ครับพอทำงี้ใช่ไหมก็ทำอย่างนี้ฮะ ให้คุมอย่างเงี้ย หมาบ้านกูก็เห่าจังเลย อย่างเงี้ย นั่นแหละ เนี่ยฮะ นี่ก็ได้ต้นไม้หนึ่งต้นแล้วนะฮะ ต้นไม้เวอร์ชันนี้ <laughs> เดี๋ยวกูเทียบกับของหลักก่อน กูเทียบของหลักก่อนนะอยู่ไหนวะ ก็มาเทียบกับ ของกูยังสวยกว่า เอาใหม่ โอ้ นี่กูทำผิดวิธีเหรอนี่ ไม่จริงนะกูทำผิดวิธีเหรอ โอ้โห เอาเป็นว่าก็คลิปสร้างต้นไม้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็คราวหลังก็อย่าไปท้าคนอื่นมั่วอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางคนสร้างต้นไม้ <laughs> แบบไม่เป็นนะฮะ ก็อย่าไปว่าอะไรกับต้นไม้ยักษ์เลย ขนาดต้นไม้ปกติกูจะสร้างไม่เหมือนเลยยัดแม่เอ้ย มีต้นนั้นนะผมภูมิใจอยู่ต้นเดียว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again on next time.